สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตามสุดลาวประตูชัย มื้อวานนี่กะได้สองรูดพี่น้อง สุดลาวประตูชัย มื้อนี้ตามต่อพี่น้อง มื้อนี้มีแตกเต็มๆ เข้าเต็มๆ เข้าล้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจักหน่อย เป็นจังใด มันเข้ามาสองรูดหนึ่ง พี่น้องก็เลยเอามาในได้นั่น ได้เอาหลายๆ พี่น้อง เอามาหลายๆ ที่มีแตกรูด เอาคักๆ เอาหลายๆ ปีหน้า เดือนใหม่ไหม เดือนต่อไปสิเป็นจังไดเนาะ เอามื้อนี้ละ บ่ต้องเอาเดือนต่อไปดอกพี่น้อง มันทันอีกหลายโดนอยู่ เอาใหม่ๆ นี่ล่ะ มันสิเป็นจังไดเนาะ มื้ออื่นนี่สิเข้าดีบ่ เดือนส้นเดือนบ่ บ่หลุดดอกพี่น้อง เป็นจังไดก็มาเบิ่งกัน อย่าถิ่มกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังไดก็เอาไป ตามกันไปนี่ละ เบิ่งกันดีๆ เบิ่งกันคักๆ ให้ชนะ มื้ออื่นเช้านี่ล่ะพี่น้อง ชนะแล้ว สิชนะแล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนบาดนี่ ลาวประตูชัยมาแล้วพี่น้อง เขามาเบิ่งกัน มื้อวาน มื้อเช้านี่ก็ได้สองรูดอยู่ดอกพี่น้อง ได้อยู่ ลาวประตูชัยกับลาวเอกตาเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 13 ก็เบิ่งของวันที่ 12 ที่ผ่านมาก่อนมื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ 12 ตุลา 2568 สุดลาวประตูชัยวิ่งเด่น 9 รอง 8 กับเข้า 9 แล้วพี่น้อง เลข 59 ลาวสันติภาพหลุดไป ประชาชนลาวก็หลุดไป ลาวเอกตาเด่น 6 รอง 7 เข้า 7 ตัวสำรองพี่น้อง ได้ 5 ได้ 57 ห่วย เป็น 75 เข้าเจาะตัวพี่น้องนี่ โอ้ย บ่เห็นไหม เจาะตัวนี้เจาะ 57 พี่น้อง เจาะ 75 เป็น 75 เป็น 57 นี่ตัวสำรองนี่ ตัวจับสำรอง เขาเจาะพี่น้อง ลืมเบิ่ง เขาเจาะรูดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็มานี่เคอีหลุดไป เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 13 เลยพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา วันที่ 13 มาแล้วพี่น้อง สิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวปะ มา ลาวประตูชัยวันที่ 13 ตุลา 2568 จับคู่ ลาวประตูชัย จับคู่ 05 05 51 51 45 45 วิ่ง วิ่ง 45 45 วิ่ง 45 วิ่ง 45 กลม 51 รอง 05 รอง คู่วิ่งเด่น 5 รอง 4 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ จับคู่ สันติภาพจับคู่ 45 58 58 วิ่ง 58 58 วิ่ง 58 กลม 58 ร่อง 45 คู่วิ่ง เด่น 5 ร่อง 8 ลาวประชาชนลาว ชาชน ลาว จับคู่ 7 จับคู่ 89 89 79 37 วิ่ง 79 79 วิ่ง 79 กลม 89 ร่อง 37 ร่อง คู่วิ่ง เด่น 9 ร่อง 7 ลาวเอ็กตา ลาวเอก ลาวเอก เขียนทับกันพี่น้อง เอก จ้า จับคู่ 4 5 1 2 1 2 8 4 8 4 วิ่ง 1 2 วิ่ง 1 2 กลม 1 2 ร่อง 4 5 ร่อง 8 4 คู่วิ่งเล่น 1 ร่อง 2 นิเคอิ นิเคอิ VIP จับคู่ 6 7 6 7 5 4 3 4 วิ่ง 3 4 วิ่ง 3 4 กลม34ร่อง54ร่อง67คู่วิ่ง เด่น3ร่อง4กลุ่ม66 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5อ้าวพี่น้อง เอาไปรุ่นโชคกันมื้อเช้าพี่น้อง ลาวประตูชัย วันที่ 13 ตุลา 2568 จับคู่พี่น้อง มื้อเช้าเด้อรวยพี่น้อง 05 51 45วิ่ง45กลม45ร่อง05ร่อง51คู่วิ่งเด่น5ร่อง4ลาวสันติภาพ45 85 45 58วิ่ง58กลม58ร่อง45คู่วิ่งเด่น5ร่อง8ประชาชนลาว89 7 7 9 3 7วิ่ง79กลม79ร่อง89ร่อง37คู่วิ่งเด่น9ร่อง7ลาวเอกตา4512 84วิ่ง12กลม12ร่อง45ร่อง84คู่วิ่งเด่น1ร่อง2นี่ KVP 67 54 34วิ่ง34กลม34ร่อง67ร่อง54คู่วิ่งเด่น3ร่อง4เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินให้น้องทองให้ไหลพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพอกันอีกวันที่14พี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี